คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวสวนมะม่วงวันนี้นะคะ เราจะพามาวัดวัดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดพิจิตรนะ จังหวัดพิจิตรค่ะ ก็คือวัดบางคลานนะคะ วัดที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อเงินไว้นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ นอกจากจะได้มานมัสการนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินแล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์นครชัยบวรค่ะ ซึ่งเก็บสะสมนะคะ เป็นของเก่าไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์มือหรือว่าเครื่องเงินเครื่องโบราณต่างๆนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่ามาเที่ยวแล้วก็มาศึกษาค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมบริเวณวัดก่อนนะคะ ว่ามีความสวยงามแล้วก็จะได้ถือโอกาสขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อเงินกันด้วยค่ะตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันบนพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เคยบอกไว้แต่ตอนแรกค่ะ เพราะว่าด้านข้างในนี้นะคะ จะเป็น ที่ประดิษฐานนะคะ หุ่นขี้ผึ้งค่ะ ของหลวงพ่อเงินไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบกันนะคะ ว่าท่านมีตัวจริงแบบไหนเพราะว่าเคยเห็นแต่ในรูปภาพค่ะ ยังไม่เคยเห็นตัวจริง ๆ ตัวแบบว่าเป็นหุ่นจำลองขององค์หลวงพ่อเงินเลยนะคะ ว่ามีลักษณะหน้าตาเหมือนกับที่เราเห็นในรูปภาพหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าวัดแห่งนี้วัดบางคลานนะคะ เมื่อก่อนค่ะ ชื่อว่าวัดวังตะโก้นะคะ อยู่ติดกับริมแม่น้ำน่านเก่านะคะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดพิจิตรก็แวะเข้ามากราบไหว้เพื่อขอพรก็ได้นะคะ
ลดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ นวัตกรรมใหม่ของชาวเกษตรกร เจ้าแรกเจ้าเดียวของดีแน่นอนหมูไม่กลัวน้ำร้อน รับรองการันตี ผลิตผล งดงาม ความหวังของชาวเกษตรกร ปลอดภัยราคาถูก เพื่อชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมูไม่กลัวน้ำร้อน หมูไม่กลัวน้ำร้อน ต้องปุ๋ย ตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ รับรองกรมวิชาการเกษตร ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ ของดีจึงนำมาบอกพี่น้อง ผลิตผล งดงาม ความหวังของชาวเกษตรกร ปลอดภัย ราคาถูก เพื่อชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมูไม่กลัวน้ำร้อน หมูไม่กลัวน้ำร้อน ต้องปุ๋ย ตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ค่ะพี่
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมูสวัสดีค่ะน้องปู แหมพบกับเรา3คนอีกแล้วอย่างที่สัญญากันไว้
ค่ะ
วันนี้ค่ะพี่หมูคะน้องปูคะเราจะมาพูดกันถึง
ครับ
พืชไร่ไม้ผล พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดจะรวมอยู่เลย
อ๋อโอเค
จะรวมอยู่ในนี้เลยนะคะ
ค่ะก็คือ
ก็คือจะมีแพลตินัม
แพลตินัม
สูตร 3 สูตร 7 สูตร
7
9 และสูตร 10
อื
แต่ถามว่า
ม
เอ๊ะทำไมเหมือนกับข้าว
อ้าว
เหมือนกับสูตรข้าวเลย
ใช่เหมือนกันเลย
นะคะ เหมือนกันตรงที่สูตรเหมือนกันแต่วิธีการใช้จะไม่เหมือนกัน
อ๋อแล้วแต่ละชนิดพืชใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องสูตร 3นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงนะคะการกำจัด
อืม
เชื้อโรคเชื้อราต่างๆในท่อน้ำเลี้ยง คือเรียกง่ายๆว่าเป็นยารักษาพืช
อืม อ๋อ
แต่มาในรูปแบบของปุ๋ยน้ำนี่เองค่ะ
ปุ๋ยน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาการป้องกันการกำจัดนี่สูตร 3 ของเรานี่ช่วยได้หมดเลย สูตร 7 ของเรานี่จะต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พิเศษสุดๆพิเศษมากเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อในการที่จะไปขยายเซลล์พืชนะคะขยายยังไง
อืม
ขยายทั้งทางกว้างและทางลึกขยายเพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยไปเก็บไว้ทั้งทางรากลำต้นใบดอกผลนะคะ เวลาที่ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยพืชเนี่ยสามารถนำอาหารเข้าไปเลี้ยง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนเราสเปรย์หน้าเราอะ
อืม
พอสเปรย์ปุ๊บสดชื่นเลย เหมือนกันค่ะ เราเอาไปฉีดพ่นกับพืชของเรา ฉีดพ่นปุ๊บพืชสดชื่น รับอาหารตั้งแต่ใบยันรากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้น เห็นผลเร็วเห็นผลไว เขียวเร็วโตเร็ว เก็บเกี่ยวได้ไวอย่างนี้เลย
อืม
สูตร 9 ของเรานะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น สังกะสีพืช
อืม
สังกะสีพืชยังไง เพราะว่าในพืชทุกชนิดเนี่ยมันจะต้องมีการ เขาเรียกว่า ขาดธาตุสังกะสีเมื่อสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ร้อนจัดหนาวจัด หรือว่าเกิด เขาเรียกว่าฟ้าฝนแปรปรวนอะไรพวกนี้
อืม
พืชเนี่ยมันจะมีการกลัว
ค่ะ
อืม
คือพูดภาษาบ้านๆเลยแบบมันเหมือนมันกลัวมัน
ช็อก
ใบมันช็อกอะไร
อ๋
อ่า
พวกเนี้ย
อ
แต่ว่าสูตร 9 ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าไปเพิ่มพลังงานเพิ่มธาตุสังกะสีให้กับพืช ช่วยยังไงช่วยปรับสภาวะของพืชเนี่ยให้เป็นกลาง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้อนจัดหนาวจัด
อืม
ก็คือทำให้พืชไม่รู้ร้อนรู้หนาว
อ๋
อ่า
ถึงช่วงเวลามาก็สามารถออกดอกออกผลได้ปกติ
อ ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างข้าว
เออเออใช่
ประเทศไทยของเราจะมีอยู่ช่วงสัก2 ปีที่แล้ว เดือดร้อนมากในช่วงที่หนาวจัด
อืม
เกิดอาการข้าวขออภัยนะคะเป็นโรคจู
อ
อืม
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าข้าวเป็นโรคจูเป็นยังไง
ืม
อืม
คือการออกไม่สุดรวงไม่พ้นใบธง
อืม
นั่นหมายความว่าพอมันออกมาปุ๊บเนี่ยเกสรข้าวหรือรวงข้าวเนี่ยพอโดนอากาศปุ๊บเนี่ย
อืม
มันหด
อ
มันจะไม่ออกอีกืเลยทำให้เกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนไม่ได้ข้าวเลยก็คือว่าสูตร9ของเราเนี่ยจะช่วยทำให้ข้าวเนี่ยออกสุด
ม
รวงสุดใบ
รวง
อืมใช่
ธงออกมาแบบเม็ดเต่งเม็ดเต็มดีเลยนะ
อืม
สูตร10นะคะตัวนี้นี่จะเก่งมากเลยในเรื่องของการขยายผล ขยายเม็ดขยายลูกเพิ่มน้ำหนักนะคะ เป็นการที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ไม้ผลนะคะหรืออาทิเช่นข้าวออกมาแล้วเนี่ยข้าวเม็ดไม่ลีบไม่ลาย
อืม
น้ำหนักข้าวดีนะคะที่เขาเรียกว่าเวลาที่เราไปดูข้าวเนี่ยเราอยากรู้ว่าข้าวดีไหมเนี่ยให้เอามือเนี่ยไปบีบที่เม็ดข้าวดู
อ่า
ถ้ามันมีน้ำนมเนี่ยแสดงว่าข้าวเราเนี่ยสมบูรณ์
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีน้ำนมเม็ดข้าวลีบมันก็จะบีบไปเฉยๆไม่มีอะไรเลย
อื
นะคะแต่
อืม
ม
ถ้าเกิดไปเทียบกับพวกมะม่วงอย่างที่พี่หมูพูดสักครู่นี้นะคะจะช่วยไปขยายลูกมะม่วงให้ลูกเนี่ยใหญ่น้ำหนักดีผิวสวย
อ
อื ย่างนี้
ม
ลูกโตลูกดก
เลย ค่ะใช่และที่สำคัญคือรสชาติ
โตลูกดก
แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะฉีดกับอะไรก็ตามแต่จะเสริมให้รสชาติของพืชนั้นๆเนี่ยดี
ใช่
อืม
ไม่ว่าถ้าจะฉีดพริก
อืม
อืม
พริกก็จะรสชาติจัดจ้าน
อืม
มะม่วงฉีดมะม่วงสุกมะม่วงก็หวาน ฉีดส้มโอส้มโอก็หวานอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปฉีดดอกไม้ดอกไม้ก็จะมีกลิ่นหอมอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มมาก
อืม อื ม
สีสวย
ขึ้น
สีสวยตัวสุดท้ายเรียกว่าเป็น
สีสวย
พระเอกเลยดีกว่าพี่หมูเพราะว่าตัว
ค่ะ
ครับ
นี้รู้สึกว่า จะช่วยทั้งเรื่องพืชแล้วก็เรื่องดินเรื่องสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างมากเลยก็คือตัวแพลตินัม
ครับ
แพลตินัมของเราเนี่ยนะคะเป็นชนิดผง
ค่ะ
นะคะก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นพระเอกที่เสริมฤทธิ์ให้กับทุกสูตรของเราที่มีนะคะเพราะว่าช่วยเรื่องอะไรจะแตกต่างสูตรผงจะแตกต่างจากสูตรน้ำยังไง
อ๋อ ค่ะ
สูตรน้ำของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชีวภาพสังเคราะห์
อืม
อ่ะ
นะคะเป็นสังเคราะห์ที่สามารถที่จะมิกหัว อาหารเสริมอะไรก็ได้เข้าไปเพื่อทำให้ออกมาเนี่ยประสิทธิภาพ
อืม
เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในแพลตินัมของเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของผงที่สกัดออกมาเป็นรูปแบบผงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ใช้ร่วมกันเนี่ยประสิทธิภาพก็จะเสริมขึ้นมาอีกเป็น2เท่า3เท่าแล้วแต่เราไปฉีดกับพืชอะไรนะคะ
อืม
อืม
แต่ประสิทธิภาพของแพลตินัมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบรากดินต้นใบเห็นชัดเจนนะคะ ถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยหนึ่งเลยความเขียว ต้นแข็งใบเขียวดอกดก
แป้งปูเรารู้แล้วว่ามีอะไรบ้างในส่วนผสม
ค่ะ
เรามาคุยถึงคุณสมบัติว่าทำไมสวนมะม่วงเราต้องใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนของเราดี
ไม้ผลนะคะเหมือนกันทุกอย่าง
อืม
คือเวลาที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องฉีดเพื่อบำรุงต้น
อ่า
เพื่อเป็นการเร่งการแตก ใบใหม่ นะคะ แตกใบอ่อนเร่งใบแก่เพื่อที่จะออกมาเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกให้กับพวกเราได้รับประทานกันนะคะ
ค่ะ อ่า
ทีนี้สูตรหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะ เราจะใช้ฉีดบำรุง
ค่ะ
ในช่วงที่เขาเริ่มตัดแต่งกิ่งเสร็จ
ตัดแต่งกิ่งเสร็จ
นะคะ ก็เป็นการบำรุงที่ทำให้ต้นเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น
เตรียมต้นว่างั้นนะคะ
แล้วก็บำรุงดินได้ด้วย
อ
นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาดึงอาหารขึ้นมาจากรุ่นที่แล้ว
ืม อ่า
รอบนี้เราก็ต้องมาบำรุงให้เขาไม่ว่าจะเป็นทางต้นทางใบทางดินเราต้องบำรุงทั้งหมดเลย
อ
นะคะ เพราะฉะนั้นืเนี่ย
ม
หมูไม่กลัวน้ำร้อนของเราเนี่ยจะดูแลได้ครบครันเลย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการดูแลในช่วงแรก
บำรุง
บำรุงช่วงแรก
พื้นฐานในการบำรุง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพื่อเตรียมที่จะให้เขาแทงช่อดอกอย่างที่เราเห็นอย่างนี้
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็ที่ต้องใช้เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนของเราเนี่ยนอกจากจะทำให้ต้นสมบูรณ์แล้วระยะเวลาเก็บยังยาวนานอีกเพราะฉะนั้นต้นนี่ต้องใช้สารอาหารเยอะมาก
ถูกต้องค่ะ
เราก็ต้องบำรุงกลับไปเยอะเช่นกัน
ใช่ค่ะ
เพื่อความเยอะของเงินกำไรที่พี่น้องชาวเกษตรกรเราจะได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพอช่วงที่เขาเป็นใบแก่แล้วเริ่มติดดอกละ
อ่า
เริ่มที่จะเตรียมตัวยืดช่อดอกนะคะคือจะสำคัญมากในช่วงที่เริ่มดอกออก
อ
นะคะเพราะว่า
ื ม
อากาศที่บ้านเราทุกวันนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะก็อากาศร้อนจัดหนาวจัดพวกนี้
ใช่
สำคัญเลยดอกจะไม่ออก
อืม
ถ้าดอกไม่ออกมันก็จะไปเปลี่ยนเป็นใบแล้วก็จะเลยฤดูเราก็จะไม่ได้มะม่วงละทีนี้
อ๋อใช่เพราะพี่เคยมีความรู้มานิดหน่อยเท่าหางอึ่งว่า ถ้ามันไม่เปลี่ยนเป็นดอกแบบนี้มันแทงใหม่ๆแบบนี้มันจะเปลี่ยนเป็นใบอ่อนไปเลย
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
สารแร่ธาตุสังกะสีนั่นเองเป็นการไปปรับสภาพ
ค่ะ
ต้น ให้รู้ว่าฉันไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับอากาศนะ
อ
เพื่อที่ว่าให้ช่อดอกเนี่ยออกมาตามเขาเรียกว่าอะไรตามระยะตามฤดูของเขาเพราะถ้าเกิดเราไม่ใช้นะคะรับประกันได้เลย
ื ม ค่ะ
ถึงออกมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าดอกกระเทย
ดอกกระเทยร่วงหมด
ร่วงหมดไม่เป็นลูก
ก็จะเป็น อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เราจะได้ลักษณะแบบนี้ออกมานะคะมันก็จะร่วงหมดเดี๋ยวเราจะสาธิตการร่วงให้ดู <laughs> คือมันก็จะ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs>
หายไปหมดเลย
ใช่ค่ะยืดช่อออกมาใกล้เป็นดอกขนาดใกล้ๆที่จะออกดอกแล้วนะคะฉีดเข้าไปแล้วจะช่วยทำให้ดึงดอกให้ช่อยาวนั่นเอง
อืมลักษณะอย่างนี้
แล้วก็ช่อดอกสมบูรณ์ใช
อัน่นี้คือเพิ่งเริ่มนี่ยังไม่สุดเลยนะยังออกไปต่อได้อีกนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
คือสำคัญทุกตัวแต่ความสำคัญในแต่ละระยะจะต่างกัน
ต่างกันใช่ไหมคะ
นะคะถ้าเราไม่ได้ฉีดได้ใช้ถ้าเกิดเป็นตามท้องตลาดทั่วไปเขาก็จะไปหาตัวยืดช่ออะไรของเขามาแต่อาจืจะไม่สุดแต่ของเราเนี่ยคือออกมาเนี่ย
อ ม ไม่สด
ช่อยาวมาก
ช่อยาวมาก
และที่สำคัญมันไม่ได้ยาวธรรมดาออกมาเนี่ยแทบว่าติดทุกลูก
อืม
เพราะเกสรสมบูรณ์แล้วก็ออกมาเนี่ยดอกมันจะสมบูรณ์เพราะอาหารมันเยอะพอออกมาแล้วปุ๊บพอออกมาเป็นลูกเนี่ยสะสมอาหารนะคะผลไม้ทุกชนิดจะมีแป้งในตัวของมันเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมะม่วงก็เหมือนกันนะคะมันก็จะมีแป้งมีเนื้อของมันนะคะเพราะฉะนั้นจะไปช่วยทำให้ลูกเนี่ยออกมาแล้วน้ำหนักดี
อื
ได้เรื่องของขนาดลูกขนาดผลรสชาติ
ม
นะคะ
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลย
แล้วก็รับประกันว่า ออกมาลูกเต็มช่อ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือผลผลิตที่บอกเลยว่าแล้วไม่ร่วงหมด
ใช่ค่ะ
ติดเหนียวแน่นหนึบ
คือเรียกว่าดูแลตั้งแต่ออกมายันโตเลย
อ๋อก็คือฉีด3
เหมือน
สูตร6 สูตรนี่คือฉีดได้ทุกระยะด้วย
ทุกระยะค่ะ เรียกว่าซื้อไปหนึ่งชุดเนี่ยใช้ได้ทั้งฤดู
ทั้งฤดูนะคะแล้วก็บอกเลยว่า รับรองคุณภาพโดยกรมวิชาการเกษตรเพราะทุกตัวเราผ่านนะคะรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรด้วยซึ่งถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่น้องปูว่าเมื่อกี้เดี๋ยวพี่จะไปตามหาลุงควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของ ว่าทำยังไงเนี่ยเก็บมา 4-5 รุ่นแล้วได้ข่าวมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามหาพี่หมูด้วยเพราะว่าไม่รู้ไปหลงอยู่ตรงไหนของสวนมะม่วงหรือเปล่ากับลุงควร
ค่ะ ไปหลงอยู่มะม่วงต้นไหนหรือยังไงใช่ไหมได้ค่ะว่า
เดี๋ยวต้องไป
สวนนี้เขาสวนใหญ่ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปตามหาลุงเจ้าของสวนแล้วก็ไปตามหาพี่หมูด้วยเพราะว่า
เดินหากันจะเจอไหมวันเนี้ย
เจ้าของผลิตภัณฑ์ลงมาการันตีเอง
ค่ะ
นะคะ
แล้วเดี๋ยวไปถามเขานะคะว่าการที่เห็นดอกออกมาแบบเนี้ยชื่นใจไหม ผลิตภัณฑ์หมูไม่กลัวน้ำร้อนของเราเนี่ยทำให้เกษตรกรมีความสุขหรือเปล่า
ได้นะคะเดี๋ยวจะไปถามลุงแกเผื่อจะฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานสักคน
เมื่อวานก็ไปฝากสวนส้มโอมานะ
ไม่ก็พี่ก็ฝากทุกคน อยากให้ทุกคนรัก
<laughs>
<laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตามหาลุงควรกับพี่หมูกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
หมู ไม่กลัวน้ำร้อน ต้องปุ๋ย
เจอแล้วค่ะสวัสดีค่
ครับ
ตรา
ครับผม
ะเจ้าของ
หมูไม่กลัวน้ำร้อน
สวนมะม่วง
ครับผม
สวนใหญ่โตมโหฬารมาก
ครับครับ
กว่าจะตามหาลุงควรเจอ
ครับ
ถามค่ะอย่างแรกเลยค่ะเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาใช้
ครับ
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยไม่กลัวน้ำร้อนของเราปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนของเราเป็นยังไงบ้างคะกับสวนนี้
ครับ เมื่อก่อนใช้บริษัททั่วไปนะครับลองผิดลองถูกครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ประสบผลสำเร็จครับ
อ๋อ
ครับครับ
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็แย่มากๆครับ
ต้นทุนนะคะ
ไม่คุ้มต้นทุนครับ
ไม่คุ้มใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วได้ข่าวว่าใช้มานานตั้งแต่เริ่มมีผลิตภัณฑ์ของเราเลยปีกว่าในสวนมะม่วงสวนนี้
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะลุงควรเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้ว
ครับผมถูกต้องครับ ก็3-4 เท่าของต้นทุนครับ
3-4 เท่าของต้นทุนได้ข่าวว่าเก็บรุ่นที่5แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับรุ่นที่ห้าแล้วครับแล้วยังมีรุ่นที่หกที่เจ็ดอีกครับ
นี่ ยังมีต่ออีก
ครับครับจนเก็บไม่ดอนไม่ไหวครับจนต้องหยุดก่อนครับเดี๋ยวต้นเขาจะตัดจะโทรมครับ
มาถามเทคนิคในการใช้ดีกว่าค่ะว่า
ครับ
เทคนิคในการใช้เนี่ยใช้แบบไหนบ้าง
ครับ
เริ่มตั้งแต่
ต้องเริ่มตั้งแต่บำรุงดินครับ
บำรุงดิน
ครับผม
ก็บำรุงดินก็ใช้ตัวแพลทินัมของเราใช่ไหมคะ
ครับเป็นน้ำผงนะครับเป็นผงครับปรับปรุงปรับสภาพดิน
แพลทินัมผง แจ้แลนนี่เลยค่ะแพลทินัมผงของเราใช่ไหมคะ
ครับผมครับใช่ครับถูกต้อง
นอกจากจะมี คุณค่าสารอาหารทุกๆอย่างที่พืชต้องการอยู่ในนี้แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าของเราไม่เหมือนของใครเลย
ครับถูกต้องครับ
มีแร่ธาตุ
ครับผม
บำรุงดิน
ครับ
โอ้โห
เกี่ยวกับอ่า ธาตุอาหารในดินนี่ของเราครบกว่าครับ
ครบกว่าใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ดีกว่า
ครับ
เราสังเกตได้ยังไงคะว่า พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยของเรามันทำให้
พอสังเกตที่รากครับรากเขาจะหากินดีแล้วก็รากจะออกสีขาวครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เมื่อก่อนทั่วไปในรากมันจะดำมันไม่กินปุ๋ยครับ
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมคะลุงควรนี่ใส่ใจต้นมะม่วงถึงขนาดต้องเช็คแบบนั้นเลย
ครับ คุยรากดูครับว่าครับ
คุยรากดูเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับแหวกรากดูครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะแพลทินัม
ครับ
ชนิดผงหมูไม่กลัวน้ำร้อนของเรา
ครับผมครับผม
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะตอนที่ บำรุงหลังจากการเก็บเกี่ยวเพราะตอนนี้ก็เรียกว่าบำรุงหลังจากการเก็บเกี่ยวเพื่อเตรียมรุ่นที่6
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ เพื่อเตรียมรุ่นใหม่พอเก็บรุ่นที่6นี่แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้บำรุงเพื่อเตรียมรุ่นใหม่ครับ
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ครับ
มีวิธีการดูแลบำรุงยังไงคะใช้ตัวไหนบ้างคะ
ใช้ตัว
แพลทินัม
เพชรน้ำผงครับลงครับก่อน
ก่อน ลงก่อน
ครับผมลงก่อนครับ
ใช่ไหมคะ
ครับลง รากก่อน
รากก่อน
ครับผม
ปริมาณก็ น้ำ200 ลิตรใช่ไหมคะ
ครับผม
ต่อหมู5ตัว
ครับผมถูกต้อง
เพราะว่าเราจะปล่อยหมูลงน้ำเราจะเรียกเป็นศัพท์ของหมูของเราค่ะ
ครับ ครับผมครับครับ
<laughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็คือฉีดพร้อมกับตัวชนิดน้ำใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ปริมาณเท่ากันก็คือน้ำ200 ลิตร
ครับ
ต่อ100 ซีซีนะคะก็คือผสมกันลงไป
ครับ ครับผม
แล้ว พอเราฉีดปุ๊บเนี่ย ผลตอบรับที่มาเนี่ยชื่นใจแค่ไหนคะ
ก็ผลตอบรับนะครับ คือ ไปเปรียบเทียบกับส่วนอื่นนะครับเราชื่นใจครับเพราะว่ามันแตกืต่างกันสิ้นเชิงครับ
ค่ะ อ ม อืม
ครับในด้านของคุณภาพในด้านของผลผลิตครับและในด้านของการส่งออกนี่ครับ
อืม
ครับ เพราะของเราเป็น ที่ผมภูมิใจของเราเป็นของหมูไม่ความร้อนเป็นชีวภาพครับ
ค่ะ
ครับไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตรายต่อคนผู้บริโภคครับ
รู้สึกว่าพอใช้มาแล้วเนี่ย สุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ครับถูกต้องครับเพราะว่า
เพราะ
สังเกตจากว่าไม่ต้องกับคนหรอกครับก็ พืชธรรมชาตินะครับพวกสัตว์ธรรมชาติเนี่ยพวกจิ้งหรีดอะไรเมื่อก่อนนี้เราใช้ทั่วไปนะช่วงไม่เดือนเราไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับตายหมด
ตอนนี้อะคะ
ตอนนี้กลับมาหมดนะครับ
มาบึ้มบั้มเต็มสวนเลยต้องบอกว่าบึ้มบั้มมาเป็นขบวน
ข่าวบาง ข่าวบางทีพวกมาคุยกันตามต้นมะม่วงนะครับคุยจิ้งหรีดอะไรกิน
อ๋อถือว่าเป็นธาตุอาหารเสริม
ครับ ครับ ครับ
<laughs> จะบอกว่าไส้เดือนเนี่ยนะคะเป็นตัววัดคุณภาพของดินเลยว่าดินเนี่ยมี ไม่มีสารเคมีแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมีความ มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยสวนอื่นๆเนี่ยถ้าใช้โดยทั่วๆไปหรือว่า นาก็ตามค่ะ
ครับ
มันจะไม่มีไส้เดือนเลยจะตายหมด
ครับใช่ใช่ครับใช่
นี่ขนาดของลุงกวนนะคะคือไม่มี
ครับผม
กลับมามีแล้ว
ครับมีแล้วครับ
แถมมีจิ้งหรีดมีอะไรมาเต็มเลย
ครับผม
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าปลอดภัย
ครับผม 1,000% ครับ
ใช่ไหมคะ กล้าการันตีไหมคะว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนของเรานี่ใช้แล้วผลผลิต
ครับ ก็พื้นฐานผมลองแบบทดลองใช้แล้วก็ ให้กับไก่กินนี่ครับไก่ก็ไม่เป็นไรแล้วไข่ดกครับแล้วก็
อ่าไก่ไม่เป็นไรแล้วไข่ดก
เราก็ ครับคือต้องสงสารครับไข่จนแบบก้นเน่าครับพูดแบบภาษาชาวบ้านคือตูดเน่าครับ
ตูดเน่า ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยค่ะพี่หมูนะทำมาก็ไม่เกรงใจพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ครับ
ก็เก็บผลผลิตกัน5-6 รุ่นอย่างนี้ตายแล้วอย่างนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนหมดคะ
ก็ ฝากธนาคาร
ฝากธนาคาร ตรงตามคอนเซ็ปต์ค่ะเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับผม
นะคะแกบอกว่า ช่วยพี่น้องเกษตรกรเพราะตอนนี้ก็ให้ช่วยตัวเองนะคะแกก็เลยเอ้ยไหนๆก็ต้องเกษตรกรต้องช่วยตัวเองเดี๋ยวพี่หมูอาสาเข้ามาช่วยดูแลกันบ้างนะพี่น้องของเราเราก็ต้องช่วยกันดูแลใครไม่ดูแลเราดูแลกันเอง
ครับ ครับผม
ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ อ้าวเห็นแล้วนะไงคะอยู่ไวๆเดี๋ยวเราไปหา พี่หมูกันไหมคะเราไปถามว่าทำยังไงเนี่ยคิดยังไงทำไมถึงมาช่วยพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับ
ไปหาพี่หมูกันไหมคะ
ไม่กลัวน้ำร้อน ต้องปุ๋ย
นี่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  อือหือ นี่ดูอะไรกันเนี่ย อือหือ
ไอ
ครับพี่หมูดูอะไรอยู่ครับเนี่ย
เราก็ตามหาพี่หมูอยู่นี่เหรอคะเนี่ย
ผมกำลังมา หอมมะม่วงอยู่ครับ
ครับ
นี่มะม่วงเหรอคะ
สวยมาก
มะม่วงครับ
นี่แอบฉีดอะไรเข้าไปหรือเปล่าฉีดแบบว่าซิลิโคนเหมือนสาวๆชอบฉีดคะ
โอ้เนื้อเต่งตึงเลยนะเนี่ยโอ้โห
ครับ
เต่งตึงลูกใหญ่มาก
กลิ่นหอมอืม สวยมากสวยมากสวยมาก
แอบฉีดครับแอบฉีด ปุ๋ยของ หมูไม่กลัวความร้อนครับ
ตายแล
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมา
ครับ
้
กนี่
ออกมาสวยขนาดนี้เลยครับ
โอ้โหนี่นะ
ครับผม
ปิดฝ่ามือมิดเลย
นี่รุ่นที่อะไรนะพี่นี่
รุ่นที่ห้าครับผม
นี่นะ
ครับ
โอ้โหรุ่น
นี่
โอ
หนักหนัก้อึ้งเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับนี่คือรุ่นที่ห้าเนี่ยแบบเราแบบไม่ต้องการเท่าไหร่ครับแต่
ครับ
หมูไม่กลัวความร้อนมอบให้ครับครับคือ
อืมฮะ
โอ้โห
ผลผลิตของ
ช่วยช่วยกันเนาะ
ครับผลผลิตของหมูไม่กลัวความร้อนเป็นอย่างนี้ครับครับ
ครับอืมภูมิเห็นและภูมิใจฮะโอ้โหแต่ละลูกแต่ละใบแต่ละผลเนี่ย
นี่ พี่หมูคะไล่ลุงควรไล่พี่ควรเรานี่ส่งออกนอกนะคะมีปลูกกี่พันคะเนี่ย
อืม
ครับมี3-4ชนิดครับ
อืม
โอ
ครับ 3-4 พัน
้ส่งไปประเทศไหนบ้างคะ
ครับอย่างน้ำดอกไม้นี่ก็ส่งจีนนะครับ ครับส่งจีนแล้วก็ส่ง พวกหลายๆประเทศครับ
ไอ้ไอ้
มาเลอะคะมาเลก็ส่งใช่ไหมคะ
จีนมัน ครับมาเลก็ส่งครับ
ไอ้นี่สุกแบบไม่ต้องบ่มแก๊สเลยเนาะ
ครับส่งเวียดนามส่งลาวครับหลายๆประเทศครับแล้วแต่เกรดของมะม่วงครับ
เขา เรียกไม่ต้องเนาะอืม ที่เอามาแนบแก้มได้ครับเพราะมันไม่มีสารพิษ
พี่หมูคะนอกจากจะลูกใหญ่เก็บรุ่นที่5
ครับ ครับ
พี่หมูทำอะไรทำดีเกินไปไหมคะส่งออกนอกด้วยอ่ะ
ก็อยากจะช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับ
<laughs> ส่งออกนอกด้วยแล้วสัตว์หลายประเทศด้วยนะคะแล้วไร่พี่ควรนี่มีเกือบทุกสายพันธุ์แล้วส่งออกนอกโอ้โห
<laughs> คือฮะ ครับ ครับ ใช่คนไทยแทบไม่มีโอกาสได้บริโภคเลย พวก
คุณภาพใช่ย่อยนะคะโชคดีมากคุณภาพใช่ย่อยนะคะส่งออกนอกหมดเลย
เราโชคดี ครับ แล้วพี่เอาเงินไปเก็บไหน
ก็ฝากครับ
ฝาก
ฝากไหนฮะ
ไว้ธนาคาร
ไหนคะ
เดี๋ยว
จ้า
ไม่ใช่การโลเกตนะ <laughs> ไม่รู้เนี่ย
ไม่ครับเราเก็บเป็นหุ้นครับลงหุ้น
<laughs> เป็นหุ้นอยู่
เอาเป็นหุ้น
โอ้โหนี่ขนาดรุ่นที่ 5 นะคะพี่หมูไม่อยากคิดเลยค่ะว่ารุ่นที่1เนี่ยจะลูกใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ อืม ใช่
ก็ลูกประมาณ8 ขีดถึง1 โลครับ
อืม
8 ขีด
โอ้
ครับ
แม่เจ้ามะม่วง8ขีดค่ะ
ไอ้ไอ้
ครับ
อันนี้ก็หนักอึ้งอะฮะอืม
อันนี้เป็นสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองครับ
ครับอืม
ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่เป็น
โดย
เป็นคนที่ใช้จะรู้เลยว่าขวด
ครับ
500 ซีซีของเราใช่ไหมคะ
ครับ โอ้โห
ครับ
เบลเกิก
โอ้โห ไม่อยากบอก
เบลเกิกอะ
โอ้โห
แน่น
คือสรุปแล้วเอาว่าพี่หมูทำผลิตภัณฑ์ดีเกินไปอะค่ะพี่น้องเกษตรกร
ครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจ
ผลผ ลิตดีขึ้น
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นสุขภาพดีขึ้นเพราะว่าที่พี่ควรคุยกับพี่ควรเมื่อกี้ค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
บอกว่าเมื่อก่อนสวนแกไม่มีเลยจิ้งหรีดไส้เดือนไม่มีเลยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ตอนนี้มาเต็มค่ะมาเต็มอลังการงานสร้างเต็มสวน
แล้วมีโคโยตี้อยู่ไหม
ครับ มีครับมี
ตอนกลางคืนจะจี๊ดจ้าจี๊ดจ้าจี๊ด
<laughs> ที่จ้า
ครับเคย
จ้าจี๊ด
ที่จ้า
ครับมีทั้ง
จ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
จักจั่นมีทั้งจิ้งหรีดครับ
เออ
ครับมีโคโยตี้มีนักร้องครับ
โอ้ ย
มีนักร้องยามเช้าด้วยครับ
มีร่องยามเช้าด้วย
ไก่กุกกักกุกกักเต็มเลยนะฮะ
แหม
จักจั่นครับ
จักรจันทร์ถ้างั้นขอ
อืม
อำลาเทปมะม่วงไปด้วยสโลแกนของเราดีกว่าค่ะคิดถึงพีช
ครับ ครับ คิดถึงพิษ
คิดถึงปุ๋ย
คิดถึงปุ๋ย
ปุ๋ยคิดถึง
คิดถึง
คิดถึง
หมูไม่กลัวน้ำร้อนครับ
หมูไม่กลัวน้ำร้อน
ลดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ นวัตกรรมใหม่ของชาวเกษตรกร เจ้าแรกเจ้าเดียวของดีแน่นอนหมูไม่กลัวน้ำร้อน รับรองการันตี ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ รับรองกรมวิชาการเกษตร ปุ๋ยดี จึงบอกต่อ ของดีจึงนำมาบอกพี่น้อง หมูไม่กลัวน้ำร้อน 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 ต้องปุ๋ย ตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน ลดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ นวัตกรรมใหม่ของชาวเกษตรกร เจ้าแรกเจ้าเดียวของดีแน่นอนหมูไม่กลัวน้ำร้อน รับรองการันตี